It's me Mario ตืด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 สวัสดีครับทุกคนก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys วันนี้จัด mini figure เซต Mario ครับผมจาก ดับเบิลยู เอ็ม Blocks รหัส หกหนึ่งศูนย์สาม ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมรอมานานอยู่เหมือนกัน ตั้งแต่หนังออกปล่อยรูปออกมาแล้วก็ออกมาช้านิดหนึ่ง delay ชุดนี้ รออยู่นานเหมือนกันนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด สิบ ตัวครับ มี mini figure เก้า ตัวแล้วก็ Big Fig คูป้าหรือว่าเจ้า bowser อีกหนึ่งตัว เปียโนไม่เกี่ยวนะจ๊ะ เอามาวางเฉยๆ นี่เลยครับทั้ง เก้า ตัว เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าแต่ละตัวรายละเอียดสวยขนาดไหนจาก ดับเบิลยู เอ็ม Block Super Mario ตึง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 เริ่มต้นที่ตัวแรกกับพระเอกของเรา Mario นั่นเอง นี่เลยครับมีเหรียญมาให้ด้วยหนึ่งอันนะครับ ชุดเอี๊ยมสีน้ำเงินตัดสีแดงคลาสสิกเลย Mario สกรีนมาหน้าหลังนะครับ ดับเบิลยู เอ็ม Blocks เนี่ยเขาทำหมวกแยกออกมานะ ไม่ได้เป็นชิ้นเดียวกับที่หัวนะครับ แต่หัวเนี่ยไม่ได้เป็นแบบว่าอารมณ์แบบเลโก้อ่ะอืมนะเป็นโมหน้า Mario มาเลยก็ถือว่าเจ๋งดีแปลกดีนะครับผม ตัวที่สองกับลุยจี้ครับผมมีเหรียญมาให้เหมือนกัน แล้วก็ชุดเป็นน้ำเงินเขียวหน้านี่เลยนะ เป็นลุยจี้ตัวจะยืดยืดสูงกว่า Mario นะครับ ก็น่ารักดีนี่เลยเทียบให้ดูกัน Mario กับลุยจี้ตัวที่สามครับเป็น Mario ชุดสีแดงขาวนะครับผมนี่เลยเวอร์ชันหมวกขาว มีไฟมาให้หนึ่งอันนะ ปล่อยพลังไฟได้ พวกนี้มันจะมีเหมือนเป็นบล็อกมาให้นะครับ มีนี่เลยตัว question mark ไว้กดตึ้งเอาเห็ดใช่ไหมแล้วก็จะมีบล็อกเป็นอิฐเหมือนฉากในเกมของ Mario ด้วยนะ ตัวไหนมาการไหนจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตัวที่สี่ครับกับ Warrior นี่เลยนะ หน้าก็เป็น Warrior เลยมีหนวดมีตามาอย่างนี้ชุดแดงเหลืองนะครับแบบนี้ Warrior อืมตัวต่อมา Waluigi ครับผมนี่เลยตัวสูงขายาวมาเลยตัวนี้นะครับผมหน้าตานี่เลยคู่กับ Warrior Waluigi นี่ฟออืมอืมอืมต่อมากับน้องโทสครับ น่ารักมากตัวนี้หัวเห็ดสวยเลยนะ กลมมาเลยนะ เจ๋งมากๆครับ ขาสั้นมาน่ารักมากกับเจ้าน้องโทส ตัวต่อมากับโยชินะครับผมนี่เลยน้องเป็นขาแบบเลโก้นะมีหางมานิดนึงมีกระดองนิดนึงนะครับหัวเป็นโยชิจมูกแยกชิ้นมาเสียบใส่ข้างหน้านะครับ นะน่ารักดีเหมือนกันกับโยชิต่อมากับ Princess Peach ครับเจ้าหญิง Peach ของเรานะก็มีกระโปรงมีร่มมาให้อันหนึ่งนะครับ ผมสีเหลืองมาหน้าเล็กๆจิ๋วๆนี่เลยก็ถือว่าโอเคแปลกดีนะตัวนี้ต่อมากับมินิคูป้าครับผม minifig นะครับคูป้ามีกระดองมีหางนะแล้วก็มีเกราะที่ขาทำให้ดูขาเป็นแบบใหญ่ๆนะมีข้อมือหนามตัวนี้แล้วก็หัวเนี่ยเป็นสี่ชิ้นนะมีปลอกคอมีปากล่างปากบนแล้วก็ผมอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เจ๋งดีถือว่ารายละเอียดสำหรับ mini figure คูป้าตัวนี้ก็ถือว่าเท่มากๆแต่ไฮไลท์ก็คือเจ้า Big Fig คูป้า นี่เลยเทียบกันให้ดู minifig แล้วก็ Big Fig นะครับเจ๋งมากครับ Big Fig ตัวนี้นะเลโก้แท้เขาจะมีเป็นแบบ Build a Brick ตัวใหญ่เลยใช่ไหมอันนั้นก็ไม่ได้เก็บแหละเก็บตัวนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับมาประกอบกันนะมือข้อมือหางกระดองเนี่ยเท่มากนะแล้วก็คออารมณ์ชิ้นส่วนเหมือน minifig เลยนะแต่เป็น Big Fig สัดส่วนสเกลมันก็เจ๋งกว่าแหละแน่นอนนะครับเท่เลยตัวนี้นะแต่ปากมันเปิดไม่ได้นะอ้าแบบเปิดปิดไม่ได้อันนี้เสียดายนิดนึงน่าจะแบบให้ขยับปากได้จะเจ๋งมากนะครับ Peaches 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 I love you แถมให้ดูงานเก่านะครับผมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของค่าย คอฟ นะครับซื้อมาเก็บไปสี่ตัวนะก็มี Mario Luigi Princess Peach แล้วก็ Yoshi นะครับผมนะจะมีเห็ดตัวนี้ปีศาจมาด้วยนะเดี๋ยวจะเทียบไปดูนะครับพวกนี้ก็สกรีนมาเนี่ยง่ายๆอยู่แล้ว Mario นะแต่ของ ดับเบิลยู เอ็ม อย่างที่บอกว่าหัวเขาทำมาเป็นเหมือนโมใหม่นะเป็นเหมือน Mario มากกว่านะครับผมก็น่ารักดีนะงานเก่าก็ถือว่าโอเคแหละนะก็เก็บไว้วางคู่กันอย่างนี้เล่นๆก็ได้นะครับใครที่ชอบ Mario ก็เก็บทุกค่ายก็จะมีอะไรแปลกๆแบบนี้ให้เราได้เก็บกันนะ Princess Peach ของ ดับเบิลยู เอ็ม หน้าตาจะเหมือนกว่าหน่อยอันนี้หน้าตาแปลกๆนะครับแต่สำหรับโยชิชอบของค่ายคอฟมากกว่า ดับเบิลยู เอ็ม นี่เลยนะด้วยที่ขาแล้วก็ตัวมันแบบว่าเป็นแบบ นะโยชิ น่ารักกว่าเสียดายอันนี้มันมีกระดองอันนี้มันเป็นสกรีนลงมานิดหนึ่งนะก็รายละเอียด แน่รวมๆกันมันน่าจะเจ๋งกว่านี้นะครับและตอนนี้ก็มีอีกค่ายหนึ่งครับที่ชื่อว่า K เนี่ยรหัสนะครับออกมาอีกแปดตัวเป็น Mario ลูอิจี้นะครับผมดูแปลกดีมีตัวแรคคูนนะแอบอยากได้นะแล้วก็พวก part เสริมที่เป็นระบงระเบิดเป็นตัวกระดองเต่าอะไรอย่างเงี้ยเอามาเล่นเป็นฉากในเกมก็น่าจะเจ๋งเหมือนกันนะใครอยากได้ก็ลองไปหาดูกันนะครับสำหรับค่าย K ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ครบทุกตัวเลย ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าเก็บสะสมถ้าเกิดใครชอบ Mario นะครับผม มีหลายค่ายเลยก็เลือกดู ดับเบิลยู เอ็ม Blocks ก็ถือว่าต้องเก็บและถ้าเกิดใครเป็นแฟน Mario โดยเฉพาะเจ้า Big Fig Koopa ตัวนี้เจ๋งมากๆนะครับผม ใครอยากได้ก็ลองดูครับพ่อค้าบนกลุ่มเลโก้จีนก็มีนะ หรือว่าจัดบน Shopee AliExpress ก็ยังมีขายอยู่ชุดนี้นะครับ จาก ดับเบิลยู เอ็ม Blocks แล้วเจอกันครับทุกคนตืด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 